New Normal ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ห่างไกลโควิด -19 มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในการมาท่องเที่ยวในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 1. ลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มไทยชนะหรือที่ด่านทางเข้า 2. ตรวจวัดอุณหภูมิและรับบริการเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าไปท่องเที่ยว 3. สวมหน้ากากอนามัยและรักษาระยะห่างตามหลัก Social Distancing ตามจุดท่องเที่ยวต่างๆ 4. คัดแยกขยะติดเชื้อและทิ้งในภาชนะที่เตรียมไว้เท่านั้น โดยนักท่องเที่ยวมั่นใจได้ตลอดการศึกษาและเที่ยวชมธรรมชาติ เพราะเฮามีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์และทำความสะอาดจุดบริการต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ท่องเที่ยวปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช